สวัสดีครับ ผมหมอรัก วันนี้ผมจะพามารู้จักกับโรคจุดภาพชัดที่จอตาเสื่อมในผู้สูงอายุกัน โรคจุดภาพชัดที่จอตาเสื่อมในผู้สูงอายุนั้น คือภาวะที่นำไปสู่การสูญเสียการมองเห็น พบได้ในผู้สูงอายุ จุดภาพชัดเกิดจากความเสื่อมตามวัยที่ทำให้จุดรับภาพชัดกลางจอตาเสื่อมสภาพลง ซึ่งภาวะนี้จะมีอาการตามัวไปจนถึงสูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร โรคจุดภาพชัดที่จอตาเสื่อมแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ แบบแห้งกับแบบเปียก แบบแห้งเกิดจากเซลล์รับแสงตรงจุดรับภาพ ค่อยๆ เสื่อมสภาพลงเรื่อยๆ ตามวัยที่เพิ่มขึ้นทำให้การมองเห็นแย่ลง แบบเปียก เกิดจากเส้นเลือดใต้จอตางอกผิดปกติทำให้มีเลือดออกบริเวณเส้นเลือดใต้จอตา และทำให้สูญเสียการมองเห็นได้อย่างรวดเร็ว เพื่อลดความเสี่ยงหรือชะลอความเสื่อม ควรรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา ออกกำลังกาย และงดสูบบุหรี่ เราสามารถทดสอบความเสื่อมของจอตาได้ โดยใช้แอมสเลอร์กริดที่มีทั้งเส้นแนวตั้งและแนวนอน โดยมีจุดตรงกลาง ถ้ามองบางเส้นไม่ชัด เส้นเบี้ยวคด หรือเส้นหายไปบางส่วน ควรรีบพบจักษุแพทย์โดยเร็ว แล้วกลับมาพบกับผมหมอรัก และสาระความรู้ที่จะมาเล่าให้ฟังอีกในตอนหน้า สวัสดีครับ